สวัสดีครับ สมาชิกช่อง Gsport Channel วันนี้อยู่กับผมเจด gsports เหมือนเดิมในช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับ ผมก็จะมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ก่อนที่ฟุตบอลจะเตะกันแต่ละค่ำคืนนะครับ ดังนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง Gsport Channel นะครับ เอาก่อนอื่นผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับสองทัวร์นาเมนต์สำคัญครับทั้งฟุตบอลโคปาอเมริกา และฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับทั้งทีมชาติอาร์เจนตินาและทีมชาติอิตาลีนะครับอาร์เจนตินาเนี่ยถือว่าเป็นการกลับมาคว้าแชมป์ได้ในรอบหลายปีมากนะครับเพราะหนสุดท้ายที่อาร์เจนตินาได้แชมป์นี่ต้องย้อนไปในทศวรรษ เก้าสิบ นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกของลิโอเนลเมสซี่ด้วยนะครับที่เข้าชิงรายการนี้มาสามครั้งไม่เคยได้เลยนะครับเอาง่ายๆว่าก็ปลดล็อกได้สำเร็จใครเป็นแฟนเมสซี่ก็น่าจะมีความสุขนะครับก็ว่ากันว่าพอปลดล็อกรอบนี้ได้ลิโอเนลเมสซี่มีลุ้นบัลลงดอร์ในปีนี้ด้วยนะครับในขณะที่ฝั่งยุโรปทีมชาติอิตาลีก็ถือว่าไปดับฝันทีมชาติอังกฤษนะครับหลังจากที่ต้องดวลจุดโทษแล้วก็ปรากฏว่าสามคนสุดท้ายของอังกฤษพลาดหมดเลยนะครับอิตาลีก็คว้าแชมป์ยูโรเป็นสมัยที่สองนะครับหลังจากที่เคยได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หรือว่ายุติการรอคอย ห้าสิบสาม ปีนะครับในขณะที่อังกฤษเองก็ต้องถือว่าต้องรอคอยแชมป์แรกในยูโรต่อไปนะครับหลังจากที่เข้าชิงเป็นครั้งแรกแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้นะครับแกเรธ เซาธ์เกตก็โดนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรกับการจัดตัวโดยเฉพาะกับการจัดคนที่ลงไปยิงจุดโทษนะครับโดยวางทั้งเจดอนซานโชและบุกโยซาก้านะครับเอาง่ายๆว่าเป็นสองดาวรุ่งนะครับถ้าจะรวมแรชฟอร์ดไปด้วยก็ได้นะครับเป็นสามคนที่พลาดเลยครับแล้วก็การวางบุกโยซาก้าไว้คนที่ห้า เอาเด็ก สิบเก้า ปีมาแบกความกดดันมหาศาลเนี่ยผมมองว่าแกเรธ เซาธ์เกตก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ออกมายอมรับยืดอกว่าเขาเป็นคนเลือกเองนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะครับแต่ว่าอังกฤษภายใต้เซาธ์เกตก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับถ้าจะว่าไปบอลโลกเข้ารอบรองบอลยูโรเข้าชิงนะครับเดี๋ยวบอลโลกปีหน้าอังกฤษชุดนี้ก็ยังน่าเชียร์น่าลุ้นแล้วก็ถือว่ายังน่ากลัวอยู่สำหรับชาติอื่นๆนะครับอันนั้นก็คือควันหลงนะครับของฟุตบอลยูโรที่ผมนำมาฝากกันนะครับก็ปรากฏว่านักเตะยอดเยี่ยมเป็นผู้รักษาประตูนะครับก็คือจารุจิดอนนารุมม่าครับหลังจากที่เซฟเยอะจริงๆดาวซัลโวเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ยิงไปห้าประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ก็แม่จริงๆเล่นแค่สี่เกมนะครับในรอบแบ่งกลุ่มสามนัดแล้วก็ไปตกรอบสิบหกทีมแต่ว่าก็ยังคว้าดาวซัลโวนะครับแล้วก็รางวัลถุงมือทองคำนะครับหรือว่าผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมก็เป็นของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับที่มีคลีนชีทได้ถึงห้านัดใน การแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นะครับนั่นก็เป็นบทสรุปของฟุตบอลยูโรนะครับยินดีกับทีมชาติอิตาลีด้วยครับเอาทีนี้มาถึงวันอังคารเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ตามฟุตบอลทุกวันก็จะรู้ว่าคืนวันนี้มันจะมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นนัดเรียกว่าคัดเลือกรอบแรกๆเลยนะครับดังนั้นชื่อทีมเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้คุ้นมากอย่างเกมที่ผมยกมาวันนี้เป็นเวลาตีสองนะครับแชมร็อกโรเวอร์ทีมจากไอร์แลนด์ครับจะเจอกับสโลวานบราติสลาวาแชมป์ลีกจากสโลวาเกียนะครับอาจจะเป็นคู่ที่ยังพอมีชื่อชั้นอยู่บ้างแชมร็อกเนี่ยเกมแรกบุกไปแพ้สโลวานบราติสลาวามา ศูนย์สอง นะครับแชมร็อกเนี่ยล่าสุดเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลลีกไอร์แลนด์นะครับมีผู้เล่นหลักๆอย่างอารอนกรีนดานิเอลมังโคอูนะครับหน้าเป้าเป็นรอรี่กาฟนี่ฝั่งของสโลวานบราติสลาวายังไม่เปิดฤดูกาลนะครับตัวหลักมีราเฟลเรเตาเดวิสเตเล็กแล้วก็อเลนออสบอร์นะครับคือถ้าดูจากชื่อชั้นเนี่ยสโลวานบราติสลาวาดูดีกว่าแน่เกมแรกก็ชนะมาก่อน สองศูนย์ ตุนความได้เปรียบมาแต่ผมมองว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านแชมร็อกยี่ห้อบอลของไอร์แลนด์เนี่ยเล่นลูกกลางอากาศอยู่แล้วนะครับมีลุ้นชนะได้ในเกมนี้ครับเต็มที่เสมอนะครับแต่ว่ามีลุ้นชนะได้เพื่อลุ้นเข้ารอบได้เหมือนกันแม้ว่าจะยากนะครับเอาก็ติดตามฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังเป็นรอบคัดเลือกแรกๆมันจะไปสรุปเอาในรอบเพลย์ออฟนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเต็มๆนะครับนี่ก็คือเล่าก่อนแข่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ